โอเคเริ่มแล้วมาฟังกูบีมมาฟังกู ฟังไอ้ข้างบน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 บีมข้างบนข้างบน ดูข้างล่างเดี๋ยวดูข้างล่างให้ข้างบนข้างบนข้างบน
อืม
ลงไป60ลงไป60 มีซาโก้สองคนเดี๋ยวไปตรงแอรี่ให้
โอเค แตกหนึ่ง
สวยตัวนึงตัวนึงไปตรงไปตรงไปตรงข้างบนข้างบนข้างบนบีมข้างบน
โอ้ยเลือดเหลือ40เลือด40ไม่โดนหัวได้ไงวะ
ข้างบนข้างบนบีมข้างบน60 60 60เด็ดเด็ดเด็ด
สวยสวย
มาจากไหนอ่ะ มาจากไหนไอ้สัส ไอ้เหี้ยไม่มาจากไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยบีม เฮ้ยแฟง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  ซาโก้ซาโก้
เฮ้ย โอ้ เออ สะพานสะพาน
มีปืนละ โอเคโอเคโอ้โหมาตรง
มันปืน hand cannon
ตายตายตาย ดูให้ดูให้อยู่เบบี้
ตรงสะพานตรงสะพาน
ลง60ลง60ลง60
โอ้แม่งไม่ตายวะ
โอ้เหี้ยเอ้ย timing ลบ60
ต้องผ่านปืนซาโก้ให้ได้
แท็กรู้ยังบีมแท็กรู้ยังเดี๋ยวแอซิดให้
ตรงสะพานเหมือนเดิมอ่ะ
ตาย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 
ไม่รู้จะกลับแล้วโอเค
ข้างล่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 าง ข้างล่างล่าง บีมบีมบีมเอาแล้วตายแล้ว
ตรงผมตรง มันเกิดมัน
เออเดี๋ยวช่วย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  ดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
โอ้ตรงผมสองคนเลยสองคนมาสองคน
ตายตายตาย
สวยสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาอยู่ตรงนั้นเหมือนกันอ่ะ
ตรงไหนตรงกลาง
เออมันอยู่ตรง
โอเคได้ได้ได้ตรงกลางตรงกลาง
สาย
ตรงกลางบีมตรงกลาง พาดูซักโก้ให้ได้บีมพาดูซักโก้อาตัวแล้วอาตัวอาตัวอาตัวสวย
โอเคได้ละ
ปืนอะไรปืนอะไรปืนอะไรพีไนตีนเหรอ
ให้เขานั่งคันนั้น
อันนั้นอันนั้นอันนั้นตรงแอลลี่ตรงแอลลี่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 เอาหน่อยเอาหน่อยตรงแอลลี่อ่ะ
โอ้โห โอ้โหไอ้มันเลย40ตรงนั้นอ่ะ มันเป็นของเราละ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหฟิโก้ ระวังพี่มีหลังเนี่ย
โอ้ยิงไม่โดนโอ้ยเฮียแม่งปืนมันเป็นมอร์ซินเอ้ยบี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 มันมามันอยู่กับมึงสองคนเลย
แตก
Jeez, that's better aim than I have.
ตรงมิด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 เลือดเหลือ40เลือดเหลือ40
ตาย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 
สวยสวย ตรงไหนตรงไหน
ตรงคาสปอน ไปตรงคาเฟ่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  ตายตายตาย ตายตายตาย
สวยสวย
เอ้ย <laughs> ยิงโดนเฉย
ผมแท็กแล้วมันเลือดเหลือ30มันเลือดเหลือ30
กูมีบาร์กูมีออฟ ตาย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 
สวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เลือดเราโอเคซอย
โอเคสวยสวยสวยไปตรงนี้ก่อนพอไปตรงแอร์ตรง ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ตรงสะพานแน่ๆแม่ก็ตรงมิด
ตรงคาสปอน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 
โอเค
ตรงบานาน่าตัวนึง
เต็มเลยเต็มเลยเลือดสวยสวยสวย
ตาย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  ได้ละได้ละได้ละบีมบีมเดี๋ยวกูไปข้างบนเดี๋ยวกูไปข้างบนมึงไปข้างบีมไปข้างล่าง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 ช่วยพี่
มันเลือด 40ไอแอสโตมันอยู่ข้างบนสะพานแล้วก็มีตรงตอนนอกตัวหนึ่งตรง
เห็นแล้ว อ๋อถ้ำเหรอเห็นละเห็นละ
ใช่ใช่ เลือดโลตาย
สวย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 ตรงสเตย์ตัวนึง โอ้ไม่เล่นแบบนี้เลยว่ะบีมบีมยายายามันมาแล้วบีมมาแล้วเอาตัวแล้วเอาตัว
โอ้ยิงไม่โดนโอ้ ยิงไม่โดนอ่ะ โอ้โคตรลนเมื่อกี้ตรงสะพานตรงสะพาน
โอ้ยังไม่โดนไอ้สัตว์ยังไม่โดนยังไม่โดน
ลนมากเมื่อกี้
ตายตายตาย
สวย สะพานสะพานแม่ก็ลงมามีละ น่าจะสะพานนี่นี่นี่
เออเห็นแล้ว
นี่มัน
ลบไป70ลบไป70ลบไป 70สวยไปตัวนึงไปตัวนึง
ตาย นี่คาเฟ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 ่ มันดักมันดักมันดักระวัง
เออมันโอ้มันมีสกาเอสเออตรงเมตรตรงเมตรตรงเมตรมีไม่เดี๋ยว
โอ้โห
บีมโอ้ไม่น่าไปแจกเลย
บาเลตบาเลตมันดันเจนนอฟดันเจนนอฟ
ปืนอะไรปืนอะไร
ดันเจนนอฟ
ดากอนวีไอบีมดากอนวี
มันปืนออฟมันปืนออฟ ตาย
Better hope he had insurance for that one.
สวยเออสวยสวย ขอบคุณที่แอสให้
Gosh.
เออตรงนี้ระวังข้างหน้าพี่ มีสองตัวเลยมีสองตัวเลย ฮะตะโขบเป็นไรอ่ะ ตรงมันเป็นตรงจุดเกิดละ ตายโดนหัว
Now,
สวย
this is epic.
ตายตายตาย150 150 110ไปตรงบีตรงบึงนะบีไปตรงนั้นตรงนั้น
ตายหนึ่ง
Jeez, that's better aim than I have.
สวย โอ้ไม่ ได้เซตโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้เซตแต่ว่าโอเค เออตรงลบไป60ตรงแฟงลบไป60
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตาย
ขอตรงล็อกเออสวยสวยสวยขอตรงล็อกก่อน
มีตรงจุดเกิดมันอะ
โอ้มีกูมี MG อ่ะบีมเออเดี๋ยวช่วยเซรั่มบีมล็อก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 ไว้เออไม่พอ
ตายตาย
โอเคไม่
มันเลือดโลข้างบน โอ้โหไม่ตายวะ
กูมี MG อ่ะไอ้เหี้ย MG มันติดยากไอ้เหี้ย MG
เอาตัวเลยมันเลือดเลย30
กูมี MG แอรี่แอรี่แอรี่ ลบ60ตรงข้างล่างตรงสองคนเลยสองคนเลย อย่าบุกอย่าบุกบีไม่อย่าบุกอย่าบุกอย่าบุก อย่า spawn kill อย่า spawn kill อย่า spawn kill
Your lack of skill is quite amusing to me, friend.
เอา ยิงโดนเฉยเฮียโดนไปได้ไงวะ
Reset แล้ว reset แล้ว
ข้างล่างสองคนเลยเดี๋ยว
เอ้ยตรงตอนนอกตรงนอก ตาย ตรงมิดตรง
Nice. That's better aim than I have.
มิด
ดูให้อยู่
ตรงผม ตาย
Nice work. You're not bad at this game.
ตรงเอ้ยตรงมันกำลังไปหาพี่มันกำลังไปหาพี่
ตาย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 
สวย
ตรงไม่ตรงไม่ตรงไม่บีตรงไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงมาด้านหน้า
โอ้โห
กูบอกแล้ว
มันปิ่ง ตรงสะพาน
ตาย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 
เฮ้ยตรงมันอยู่ตรงสะพาน
ตรงสะพานเหรอโอเคจำดู
มันลงไปล่างแล้วมันเลื่อนเหรอโล ตายแล้วก็
เดี๋ยวโอ้บีขอคิวขอคิว
ตรงมิดโอเคตาย
-60 -40สวยสวยสวย
ตาย
ตรงไม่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 
ตาย
ตายตายตาย ตรงแอรี่ตรงแอรี่ตรงแอรี่
ตัวแม่งเลย
สวยสวยสวยนี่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 บีนี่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 เลยนี่เลย นี่ก้อนนี่ก้อนนี่ก้อน
โห
บอกให้
ตรงสองตัวอยู่ตรงที่ตรงอันนั่นแหละ สองตัวเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วตัวนึงเห็นตัวนึงเห็นตรงนั้นเหรอโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
The quicker, the better.
อีกตัวอยู่ ตรงผมอยู่ตรงผมแต่มันโอเคสวยสวย
Nice work.
ตาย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 
อยู่ไหน เออตรงเม็ดสองตัวเลยสองตัวเลยมันเดินคู่กันมันเดินคู่กัน ภูเขาเลือดรัวเลือดเหลือ10เลือดเหลือ10สวย
โอเค ตาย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 
เอาผมแอบแล้วผมแอบแล้ว
ตัวตรงนี้นี่เดี๋ยววางเองเดี๋ยววางเองแอบได้เลย
โอเค
โอ้โหไม่โดน มันมีโอกาส comeback ได้อยู่ มัน ping ด้วยไง
ตรงสะพาน
บีไม่ตรงมึงตรงมึงมีตรงมึงมาตรงมึงมาบีตรงมึงมา
เห็นแล้ว ตรงสะพานนะ
อือฮึ
สวย
เรียบร้อยโอ้ โห เฮีย